ประทีป คือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน จากหนังสือไตรรัตน์2หลวงพ่อดูพรหมปัญโญ พระผู้จุดประทีปในดวงใจ เรื่องทางที่พ้นโลก หลวงพ่อเคยเล่าให้ผู้เขียนฟังถึงประสบการณ์จากลูกศิษย์คนหนึ่ง กล่าวคือในตอนแรกลูกศิษย์ของท่านคนนี้นับถือศาสนาคริสต์ก็ไม่ยอมปฏิบัติ จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีโอกาสเข้าไปนั่งปฏิบัติในกุฏิของท่าน และเห็นหลวงปู่ทวดในนิมิต ด้วยเหตุผลทางศาสนาจึงทำให้ไม่ยอมกราบหลวงปู่ทวด แต่ในที่สุดก็ต้องกราบหลวงปู่ทวดจนได้ ต่อมาลูกศิษย์คนนี้มานมัสการท่านพร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติ และได้เรียนถามท่านว่า หลวงลุงครับ รู้จักหลวงพ่อธรรมโชติไหม ท่านก็ฉุกคิดได้ถึงการอธิษฐานของท่านเมื่อหลายสิบปีก่อน หลวงพ่อตอบ ข้าเคยอธิษฐานขอคาถาจากพระอาจารย์ธรรมโชติ เพราะเห็นคนเขาลักของของวัด บางทีข้านอนอยู่ ยังลักไปต่อหน้าต่อตา เขาเล่ากันว่าที่วัดของท่าน ใครลักของไปต้องเอามาคืนหมด พระอาจารย์ธรรมโชติองค์นี้ เป็นผู้มีอาคมขลัง ในสมัยกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง และท่านเป็นผู้หนึ่งที่ร่วมอยู่ในค่ายบางระจัน เพื่อต่อสู้กับอริราชศัตรูคือพม่า ลูกศิษย์ อาจารย์ธรรมโชติท่านสั่งให้ผมมาเรียนหลวงลุงว่าคาถาที่ขอนั้นยังเป็นโลกติดอยู่ในโลก ไปไม่ได้ แต่วิธีการของหลวงพ่อเป็นการทำตัวให้พ้นโลก ที่ท่านทำนั้นสูงแล้ว หลวงพ่อจึงพูดกับผู้เขียนว่า ที่จริงข้าลืมไปแล้วด้วยซ้ำ เพราะขอมานานนมนานกาเล แต่ท่านยังอุตส่าห์บอก ถึงข้าจนได้ สาธุ